นี่ครับอยู่กับช่องบ้านชอบกินชอบเที่ยวนะครับ วันนี้จะมากินหอยนางรมนะครับอันนี้ <laughs> ใหญ่ๆเลย เดี๋ยวจะมาโชว์กันกินนะครับ วันนี้จะมีซอสทาบาสโกนะครับ กับมะนาว ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะบีบมะนาวลงนะครับ บีบ โอ้ย บีบมะนาวอย่างนี้นะครับ อันนี้เราจะกินแบบมะนาวนะครับ เดี๋ยวจะมาชิม อร่อยมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูเนื้อ ให้ดูเนื้อนะครับ คือต้องตัดไปสองคำนะครับ เพราะมันใหญ่มาก คือเราต้องตัดสองคำอย่างนี้นะครับ ฟินมาก กินที่สองเหมือนไม่อยากจะกลืนเลยมันเหมือน มันฟินมากครับ มันแบบทุกๆอย่าง เดี๋ยวอันที่สองเรามากินกับทาบาสโกนะครับ อันที่สองเดี๋ยวจะดูว่าอันไหนจะอร่อยกว่ากัน ชิมแบบทาบาสโกนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ให้ดูเนื้อข้างในนะครับ เอาแล้วเราต้องชิมน้ำมันก่อนนะฮะ แต่ชอบกินแบบใส่มะนาวมากกว่า อันนี้มันจะมีความเผ็ดนิดนึง เราถ้ากินกับน้ำมะนาวเนี่ย มันจะตัดความเค็มกับน้ำทะเลนะครับ มันจะทำให้อันนี้คำเดียวเลยไหมแบบใหญ่มากเลยแต่ว่า ดูนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะกินคำเดียวเลยนะครับ อือหือ อือ มันจะอร่อยกว่าหอยเมืองไทย มันจะมีความหนึบ มันจะอร่อยมาก เดี๋ยวขอตัวไปกินต่อนะครับ เดี๋ยวยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe ในช่องคนบ้านชอบกินชอบเที่ยวด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบายครับ